โอเคสวัสดีสปีโตทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็อันนี้ผมจะมาเล่นเกม อ่านว่าอะไรวะ อ่ะอาจจะออกว่าคูคุยทรายเหรอกูก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะใช่นะฮะ โอเคก็เราอยู่กับอีดอกนี่กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า เชื่อไหมมันมืดจังวะเอ้ย มืดมืดจัดไอสัตว์ โคตรมืดอะไอ้เหี้ย โอเคสว่างครับ ปิดประตูไปเฮ้ยจะ เอออุ้ย ขวานหน้าขวานชกหน้าให้ ชกหน้าให้สกบสามเก็บมาก่อนนะฮะ คือเสียงคีย์บอร์ดดังไปกูขอโทษนะ เฮ้ยมีมีดด้วยวะ เอาขวานดีกว่าไหมดูดักแน่นกว่าวะ <laughs> กูจี้วะ เอ้ยเอ้ย คือแล้วกูพูดไม่น่ารักกูขอโทษนะขอโทษนะเปิดประตูไม่เป็นอ่ะชอบทุบอ่ะชอบทุบเปิดก็ได้เหี้ยแม่งยากไอ้สัส โอเคครับ แล้วได้เอ่อ ได้อะไรบ้า อ๋ออ๋อที่กันเข่าอ่ะกันเข่าด้านนะ <laughs> ไอ้สัส กูไม่มีของเลย เอ่อนี่นี่ปืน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  ปืนแล้วปืนมาแล้ว เก็บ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  อะไรเนี่ยเหรียญนะเอาไว้สุ่มของนะ โอเค เดี๋ยวเราใช้ปืนนี้นะครับผมโอเคมันจะ fuck shit Winchester อ่าจะเป็น snipe นะไม่ก็ลองนี่โอเคลูกซองครับลูกซอง กูขอโทษนะ scope scope ใส่ลูกซองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเข้าได้อยู่ เหรียญอีกแล้วครับ โอเค snipe เข้าทางกูจริงๆเลย ก็เดี๋ยวเราใส่ scope ก่อนนะลืมเลยลืมลืม เอ้ยเฮ้ย ไอสัตว์เหมือนกูจะเห็นนะ เหมือนกูจะเห็นนะฮะ เราต้องกลมกลืนนะโอ้ผมกู ไอ้เหี้ยหล่อเฉย เราต้องกลมกลืนนะ โอเค เฮ้ย มีควันเนี่ย ไปไปไปมีควันนะเราชอบนะอะไรเขียวๆอ่ะ โคตรชอบเลย เฮ้ย มีเสียงปืนนะทุกคน แม่งเดินช้าว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอ่อรู้สึกว่าเราต้องใช้ เจ้าขวานเราวิ่งนะครับผม ใช่เราใช้เจ้าขวาน เฮ้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮ้ยวิชเตอร์มาดิ ฟัง เจ็บเจ็บที่นี่เจ็บนะ ที่นี่เจ็บนะเข้าชาร์จเข้าชาร์จ สเต็ปก้มหลบ เจ็บ เฮ้ย เฮ้ยโดนนั่นไหนวะ โอ้ยโอ้ย กูตายแล้ว